สวัสดีครับ วันนี้ลุงแอดพาท่านผู้ชมไปรู้จัก มะเขือพวงหรือบักแข้งของคนอีสานครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งให้น้ำเด้อ มะเขือพวงหรือบักแข้งของคนอีสานนี่มีประโยชน์หลายหลายอย่าง เป็นพืชสมุนไพรไทยตามตำราแพทย์แผนไทยโบราณนะครับ มีสรรพคุณ เช่นช่วยเจริญอาหาร ช่วยย่อยอาหาร ช่วยระบบขับถ่าย บำรุงธาตุ ขับเสมหะ แก้ไอ ช่วยให้โลหิตหมุนเวียน แก้ฟกช้ำ แก้ไอเป็นเลือด แก้ผีบวมมีหนอง มะเขือพวงหรือบักแข้งเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่ายๆครับบ่ต้องบ่มีสารเคมี โดยทั่วไปเขาเห็นสูงก็บ่เกินเมตรถึงสองเมตรนะถึงถึงแค่นั้นครับ สำหรับวิธีการเอาไปกินเนาะก็มีหลายทั้งกินทั้งหมากทั้งใบทั้งลำต้น แต่ว่าส่วนใหญ่คนบ้านเฮาก็นิยมกินหมาก เอาไปต้มไปซุป หรือว่ากินดิบๆกินกับแจ่วกับป่นนี่ก็ถือว่าสุดยอดครับ